สวัสดีค่ะพี่น้องชาว Socialcam ทุกคนก็คือตอนนี้ยังไม่อาบน้ำก็ตีหนึ่งจะตีหนึ่งแล้วก็คือเที่ยงคืนเที่ยงคืนครึ่งแล้วโอเคปะแต่คือคลิปนี้ทำไว้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วโอเคปะทำไว้ตั้งแต่เมื่อคืนแต่คือเอามาลงตอนเช้าโอเคปะก็คือจะเล่าให้ฟังก็คือวันนี้อะตอนเช้าเจด้าก็อาบน้ำแต่งตัวไปโรงเรียนไปขึ้นรถเมล์ตามปกตินะคะและทีนี้เจด้าขึ้นรถเมล์มันก็ต้องไปรอป้ายรถเมล์ใช่ไหมซึ่งเมื่อเช้ารอประมาณสิบนาทีอะแกคือคือแบบมันเป็นนานมากในประวัติศาสตร์ในประวัติการโอเคปะและทีนี้ก็คือแบบ เจด้าก็นั่งรอรถเมล์ก็นั่งรอตรงนี้ใช่ไหมก็นั่งรออย่างนี้มันจะเป็นพื้นมันจะเป็นพื้นแบบพื้นต่างระดับนิดนึงซึ่งมันมันไม่ใช่ป้ายรถเมล์นะเพราะว่าป้ายรถเมล์ไม่รู้ว่าทำไมฝั่งตรงข้ามถึงไม่ทำ ก็ไม่รู้เหมือนกันก็คืออีกฝั่งหนึ่งมันจะมีป้ายอีกฝั่งหนึ่งก็มีแค่ป้ายรถเมล์แต่ไม่มีที่นั่งซึ่งเราก็ได้ไปนั่งตรงตรงพื้นต่างระดับตรงร้านขายของเอานะคะและทีนี้คือแบบตอนนั้นมันยังเช้าเช้าใช่ไหมคือคนก็มารอรถเมล์เต็ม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 คือแบบเจรออยู่สุดท้ายเพื่อนใช่ไหมเออรออยู่สุดท้ายเพื่อนแล้วทีนี้ก็แบบก็แบบนั่งรอนั่งเล่นโทรศัพท์นั่งเล่นโทรศัพท์เนาะแล้วทีนี้แบบ ทีนี้ก็แบบ ทีนี้ก็แบบ มีหนูตัวหนึ่งวิ่งมาเว้ยซึ่งแบบหนูตัวใหญ่มากใหญ่แบบใหญ่เท่าใหญ่เท่านี้เลยอะหนูแบบอือตัวใหญ่มากแล้วทีนี้แบบเจด้าก็ไม่เห็นเนาะเจด้าก็ไม่เห็นแล้วทีนี้แล้วเจด้าก็นั่งเล่นอยู่เนาะแล้วทีนี้คนมันรอคนมันรอเต็มเนาะแล้วทีนี้เออมีชะนีคนนึงเขาก็ตะโกนตะโกนขึ้นแล้วทีนี้แบบตะโกนขึ้นแล้วแบบ แบบแบบเหมือนเหมือนขยะแขยงหนูมากอะแล้วทีนี้เจเจด้าก็เลยแบบในในความคิดตรงนั้นก็แบบเฮ้ยแบบกำลังจะตัดสินใจว่ากูจะกลัวหรือไม่กลัวดีเพราะว่าเจด้าเป็นคนที่ไม่กลัวหนูแต่คือแบบที่กลัวที่กลัวเจด้ากลัวโป๊ะเออโอเคปะเข้าใจไหมแล้วทีนี้แบบชีก็แบบชีก็แบบตกใจอะแล้วทีนี้พอมันผ่านมาอีกสองคนอะคนที่ร้องอะอยู่อยู่ฝั่งนั้นอีกคนนึงถึงเจด้าแล้วทีนี้ก็มีพี่ผู้หญิงคนนึงที่นั่งอยู่ที่อยู่โรงเรียนกันเดียวกับเจด้าเขาก็แบบอุ้ยเขาก็แบบตกใจเหมือนกันแล้วแบบเอ้ยอีนี่สองสองเออพี่สองคนนี้เขายังตกใจเลยอีดอกกูไม่ตกคือโป๊ะโอเคป่ะแล้วทีนี้เจด้าก็เลยตกใจก็แบบ แล้วสุดท้ายคือแบบเจด้าเป็นคนสุดท้ายใช่ไหมกว่ากว่า กว่าที่แบบ คนอื่นเขาจะหันมามองอ่ะก็คือไม่ได้หันมองผู้หญิงคนนั้นก็คือหันมามองที่เจด้าเพราะว่าเจด้าเป็นคนสุดท้ายเพื่อนซึ่งแบบหนูมันวิ่งมาเร็วมากโอเคป่ะเจด้าก็แบบโอ๊ยทำกูจะทำยังไงดีให้แบบให้กูให้กูตกใจแบบไม่โป๊ะอ่ะโอเคป่ะคือแบบ คือกลัวโป๊ะมากอะเพื่อนๆค่ะคือเจด้าไม่ได้เป็นคนกลัวหนูเลยเจด้าไม่กลัวไม่ไม่กลัวไม่กลัวมากๆเลยคือไม่กลัวแต่แต่ไม่ใช่ว่ากินหนูนะคะเจด้าไม่กินหนูแต่เจด้าไม่กลัวหนูโอเคป่ะเข้าใจป่ะเข้าใจในจุดจุดนี้ป่ะก็คือแบบกลัวสิ่งที่กลัวเมื่อเช้านี้ก็นะคะก็คือกลัวโป๊ะโอเคป่ะคือแบบกลัวโป๊ะมาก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 เลยโอเคป่ะแกแบบ เข้าใจอารมณ์ตอนนั้นป่ะแบบคือคือทุกคนกลัวแล้วคือถ้ากูเป็นเด็กบ้านนอกเด็กอีสานเด็กบ้านนอกคนเดียวที่จะแบบโอ้ยไม่กลัวหนูก็ไม่ได้โอเคป่ะสุดท้ายกลัวโป๊ะโอเคป่ะก็ฝากไปเป็นแง่คิดเตือนใจนะคะอย่าโป๊ะนะคะตกใจก็ต้องตกใจกลัวให้เหมือนเจด้านะคะจะได้ไม่โป๊ะโอเคป่ะ ไปเลยบ๊ายบายก็เป็นประสบการณ์เล็กๆน้อยๆนะคะตลกเฮฮาขบขันก็ว่ากันไปนะคะหรือไม่ตลกก็แล้วแต่นะคะโอเคป่ะก็ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย